สวัสดีครับ ผม Katejazs นะครับ วันนี้ก็ ออกต่างจังหวัดครับ ไม่ได้ออกต่างจังหวัดมาสักพัก นะฮะก็ตอนนี้ สายมากๆแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะไปสนามบินทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้ผมถึงสนามบินแล้วนะครับ กำลังรีบไปเช็คอินสายเลย ฝนตกขึ้นมาเฉยเลย คือจอดไกลมากครับ น่าจะตึก4มั้ง เลย เดินไกลที่อะไร ก็มาถึงทันนะครับ เกือบไม่รอด เจอจานสดนะครับ
นึกว่าจะฟรี
เสีย
แลกบ่อยมาก
50%
69 บาทอ้าวคุณ50%เหรอ
50%
ผม69 บาท แบ็คแคนยอนนะ
นี่นะครับ
แล้วหายใจตามปกติ
Should an oxygen mask like this automatically drop from the compartment above your seat?
ตอนนี้เราถึงที่ อุดรแล้วนะครับ ก็สนามบินก็ปรับปรุงเยอะนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปกินข้าว กับ sound check นะครับ เจอกันครับ
ดูเด้อดูเด้อดูดังตัวมาดูจะตาย
ฝึกเองไงพี่ ได้แรงบันดาลใจ
นี่เป็นการ ซ้อมวากนะครับ
คืนนี้จะเล่น
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะร้องคืนนี้
Major scale
นะครับ
เพลงอะไรครับ
บอกว่าเพลงช่วงนี้นะ
ให้เขาร้องให้ฟังก่อนนะ
แต่คุณโป้ครับ
โซเฟตผิดอยู่พี่
คุณโป้ครับ เดี๋ยวอะไรนะ
โซเฟตมันผิดอยู่พี่
แล้วเป็นยังไง ว่าเรากินข้าวก่อนนะครับ ครัวคุณนิดนะครับ
Yes.
ตอนนี้เราถึงที่งานแล้วนะครับ
ครับผม
เรากำลังจะไป sound check กันนะครับ วันนี้งานอะไรครับคุณบอย
เออ งาน
ฮะ
ไม่รู้ชื่องานอ่ะงาน Loy Krathong อ่ะ
งาน Loy Krathong นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปที่ เฮียลืมเลย Loy Krathong นะครับ เราตอนนี้เรามา sound check นะครับ
ครับผม
วันนี้เรามี guest พิเศษนะ
ใช่ครับผม
เขาบอกว่าเป็นนายกเทศมนตรี
อ่า
ขึ้นมาร้องกับเราเลยนะวันนี้
โอ้จริงเหรอฮะ
ฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า
อืม
บรรยากาศการ sound check วันนี้เป็นยังไงนะครับ
นี่ไอ้ร้องใหม่หน่อยร้องใหม่หน่อยอีกรอบนึง เอาแบบจังหวะเมื่อกี้ นี่เห็นไหมแฟนเพลง
Good morning, teacher. How are you today? I'm fine, I'm okay. Better than our yesterday.
เออใช่ได้ใช่ได้
ร้องนี่รู้เลยว่ายังเป็นนักเรียนอยู่เห็นไหมพอร้องเป็นแบบว่ากีฬาสีเชียร์กีฬาสี ตุงตุงก็ดุ้งตุงตุงนี่ลูกเสือ
นี่จูนสายครับ
ใช่ครับ
เป็ดสวยนะครับเนี่ย
สวยครับ อย่างนี้พี่ ก็ซอ ตรงแล้วพี่
ตรงแล้วตรงแล้ว
ซอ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 เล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 ลาลา โอเคพี่เอา tuner ไปคืนเขาด้วยพี่
คือเนี่ย มันก็มีของหมดแหละมีแค่โรแลนกองที่มันไม่มีของแต่ว่าถ้าเปลี่ยนได้ลองให้มันแบบ
ต่ออะไรต่อวะ
เราต้องแพ้พ่าย ปล่อยใจรักเธอ
โอเคป่ะทุกคนโอเคพอละ อะไรนะ อ๋อขาช่างรู้เปล่าๆรอบนึงมา พี่ไม่มีลายเล่นอยู่แล้วป่ะไม่มีลายเล่นอยู่แล้วใช่ป่ะ
ไม่ตะกี้กูเติมเป็น
เอาเหรอ
ใช่แล้วว่าหรือว่าจะให้ลายนี้ก็ได้
ผมว่าถ้าในที่มีร้องอ่ะเติมเป็นแผดได้ แล้วก็ไอ้ตรงที่เป็น instrument แล้วมี ชัดๆอ่ะเป่าเลยดีกว่า
โอเค
บาดาบาบูดา
F sharp พี่ ไม่ขอเอาโทดิเอาโท
<laughs>
อันตรงกลางก็เหมือนอันนี้แหละ
เก็บของอยู่ไหนวะ
อ๋ออันกลางเป่าอย่างนี้เลยเหรอ
อันกลางเอางี้เหมือน
มันก็คอร์ดนี้ดีกว่า
ใช่มันคือหลังโซโล่เอ้ยมันคือ instrument ก่อนเข้าอะไรวะ เฮ้ยตอมไอลายเตอร์เดอตรงกลางนี่มันคือหลังโซโล่หรือหลัง
พี่เอเป็นไงบ้างครับพี่ ข้างบนโอเคแล้วนะครับ
มันจะเป็นจบ verse แรกของ
จบ verse แรกโอเค
พี่เอครับ
ร้องอะไรอ่ะสิ่งที่เคยสัมผัสยังแค่มีมาตา
เฮ้ยชาคุยะ
สไตล์โหน เฮ้ยฝาดีเนี่ยเขต
ผมนึกว่านี่ talent แบนฉาดมาเองนะมามงมาแมวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทาเลนแบรนด์ซุปไก่สกัด ผมว่าคุณต้องไอ้นี่แล้วแหละคุณต้องซื้อเอฟเฟกต์สักอันหนึ่งมาทำให้มันเป็นเสียงแตกไปด้วยแล้วก็ตอนเป่าเว้ย
ก็ตอนนี้เราก็ sound check กันเสร็จแล้วนะครับ มือน้ำเป็ดบ้าไปแล้ว เรา sound check กันเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะกลับโรงแรมไปพักผ่อนนะครับ ใช่ไหม โอเค
มีอะไรขายบ้างเนี่ยอยู่
ของกินเพียบเลยนะครับ
รอซื้อปะล่ะ
เอ้ย
ไม่หมายถึงว่ารอซื้อฝรั่งฝรั่งอยากกินฝรั่ง
อ๋อ
costume ที่ต้องเล่นดนตรีมัน
ไอ้ครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นงานฮาโลวีนนะครับแล้วก็มีการที่จะต้องใส่ชุดเกิดขึ้น ก็ทางผู้จัดงานเนี่ยเขาก็ให้ชุดเรามาใส่นะครับก็จะตอนนี้ก็เลือกชุดกันอยู่แล้วซึ่งมีคนหยิบไปแล้วหนึ่งชุดนะครับคือคนนี้ครับผม เอสโด เป็นไงครับ ขอสักหนึ่งบท
ความหวังใจ ทุกคนพึงต้องมีมัน นะครับ
นี่วันนี้คุณเป็นอะไรครับผม เอ้ย โอ้ย แม่งมี นี่คุณพ่อรับสินยังครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานแล้วนะครับผม ตอนนี้ <laughs> ต้องมีการเปลี่ยนเสื้อเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับนี่
แล้วคือเรื่องพีควันนี้คือไงมือกีตาร์เขาทำอะไรมาตะกี้
มือกีตาร์ลืมกีตาร์ครับ
ลืมกีตาร์นะครับลืมกีตาร์ไปที่โรงแรมนะครับก็เลยต้องให้พี่อพบรเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ไปให้ไม่ประสบการณ์คนนี้ประสบการณ์ตรงนะครับกับ
ใช่
การลืมกีตาร์นะครับวันนี้ประสบการณ์ตรงครับ
อันนี้ลืมทรอมโบนครับ
ลืมทรอมโบน
เต้นทั้งโชว์
สุดยอดครับ
ผมบอกเลยว่านี่มันเป็นเรื่องเล็ก
เดี๋ยวค่อยไปเจอมือกีตาร์ครับสัมภาษณ์มือกีตาร์กันว่าเป็นยังไงครับกับการเลือก
ไปดู
<laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนชุดกันแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คุณบอยไม่เป็นอะไรนะครับเป็นอะไร
เป็นอะไรก็ไม่รู้เลยตอนนี้
แม่ชีแม่ชี
<laughs>
ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและดูแล
เฮ้ยรู้ว่าอะไรวะ นี่คือ อันนี้ไล่ผีนะฮะ
ต้องอย่างนี้ เอ็กโซซิสมันต้องอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้โห นี่ครับ
ต้องอย่างนี้
ผมไม่รู้เขาเป็นอะไรสงสัยก็เพราะเขาแต่งตัวแล้วมีผีเข้าแล้วครับ
ท่านใดที่มีหรือว่า
วันนี้วันฮาโลวีนนะครับเอา
ขยับมาด้านหน้าเลยพื้นที่
ไฟเอ็กโซซิส
เอ็กโซซิสนะครับ
เหลืออยู่
เดี๋ยวผมเอ่ยวจนะของพระเจ้าก่อน โครินเธียนที่14
อยู่ไหนคะแฟนคลับอะตอมขอมือหน่อยเร็
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
ว ด้านหลังด้านหลังส่งเสียงหน่อยเร็ว
ไม่นี่คุณเป็นตำแหน่งอะไรครับคุณเป็นตำแหน่ง
สะใจไปแล้วกับวัยรุ่นนะคะแต่ละความสุขแล้วเป็นไงสวย
เดี๋ยวไม่ได้อ้วกก็ดีอ่ะโอเคฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคอนเสิร์ตเราเป็นไงนะครับวันนี้
เป็นเจ้าของชุมชนแล้วก็ในส่วนของภาครัฐต่างๆก็มีการมอบรางวัลโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีไปเรียบร้อยแล้วในช่วงของท่านที่สามนะคะ คนนะคะช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเทศบาลนครอุดรธานีด้วยนะคะและก็ฝากไว้ด้วยเรายังมีอีกหลากหลายเมนูความสุขที่จะมอบให้กับชาวจังหวัดอุดรธานี โอ้สุดยอด อีกที ส่งเสียงกับมือแซกพวกเราพร้อมกันเลยนะครับที่เขียนครับผม
ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอให้มีชีวิตที่มีความสุขนะแล้วเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณนะ
ไปแบบช่วยแสดงความคิดเห็นนะคะแจ้งไปยังเพจของท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีท่านดรอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณก็ได้หรือว่าเพจของเทศบาลนครอุดรธานีฝากกดไลค์เพจแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะอยากเติมความสุขในเมนูสไตล์แบบไหนสามารถนะคะส่งความคิดเห็นไปได้
เรียบร้อยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตวันนี้สนุกมาก ร้อนด้วย กับการแต่งตัว สุดยอดเลย เดี๋ยวตอนนี้เก็บของกันนะครับ คนเยอะมากเลย แล้วก็หิวข้าวด้วยนะตอนนี้ ก็ยังไงก็วันนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ
วันนี้นะคะกิจกรรมเรายังไม่หมดเนาะเดี๋ยวบนเวทีเรา
สวัสดีครับ